สวัสดีครับ วันนี้แอดมินหนุ่มนะครับ ของทางเพจ Prostar Auto Car 88 นะครับ มารีวิว BMW 730Li นะครับ ปี 2010 นะ รหัส F02 นะครับผม เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตรนะครับ คันนี้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารเลยนะ รถเนี่ย ยาวมากนั่งสบายมากเลยนะครับ ออปชั่นเต็มคันนี้นะ รับประวัติรถสวยมากนะครับ คันนี้สีเดิมเป็นสีขาวมุกนะ คันนี้ wrap มานะครับ เป็นสีดำด้านนะฮะ คือมันสวยสมบูรณ์แบบจริง ๆ นะครับคันนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะ ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะครับ มีที่ล้างเลนส์ให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นกล้อง night vision ด้วยนะครับล้อเนี่ยเป็นของ Hamann นะ เป็นรุ่น Anniversary 100 ปีด้วยนะครับผม กับยางมิชลิน ยางเป็น Pilot Sport 4S นะ ปีก็เป็นปี 21 นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ ขับนิ่มมาก แล้วก็เสียงไม่เข้าห้องโดยสารนะครับผม หลังคาก็เป็นซันรูฟใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะฮะเปิดเข้าไปนิดนึงอ่ะ ก่อนเข้าไปตรงนี้ก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์ กล้องมาให้นะครับ เป็น blind spot นะ คือรถปี 2010 เนี่ย แต่ออปชั่นเนี่ย รถรุ่นใหม่ ๆ อายเลยนะครับ เป็นเบาะเมม4เบาะนะครับ แล้วก็มีอุ่นอุณหภูมิให้ด้วยนะ ปรับอุณหภูมิที่เบาะนะครับนี่เบาะเมม memory seat 4เลย พวงมาลัย multifunction นะครับ มีเนมี ทุกอย่างให้ครบนะ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันนิดนึงดีกว่า ผม push start อันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาที่130,000นะครับผม พวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า นี่ โอ้ดีมาก ลำโพงเครื่องเสียงชุดใหญ่จัดเต็มนะ test sunroof กันนิดหนึ่ง ใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเค แอร์มีแถวแอร์มี2แถวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างหลังกันเลยดีกว่านี่ แล้วก็ book service เล่มอะไรอยู่ตรงนี้หมดนะครับ เอกสารทุกอย่างครบนะ คันนี้ก็เล่มมือเดียวครับ โอเค คันนี้รถสวยเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมทุกคันไม่มีชนเลยนะครับผม นี่ ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้ได้ปกตินะ ที่นั่งใหญ่มากครับผม เบาะปรับไฟฟ้าตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็นั่งสบายมากเลยครับผมคันนี้ เบาะเมมนะครับ เป็นเบาะเมมสีเบาะเลย ครับผม แล้วก็จะมีม่านบังแดดให้นะครับ แถวที่2นะครับ ซ้ายหลังขวาหลังแล้วก็ ข้างหลังด้วยนะครับผม ก็คือไฟฟ้าหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู ท้ายกันหน่อยดีกว่า โอเคอย่า ลืมไปเป็นประตูดูด4บานเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ เดิมสวยเนี้ยบทุกจุดครับ รถสวยไม่มีชนนะครับผม อุปกรณ์ทุกอย่างครบครับ แล้วก็ปลายท่อเป็นของ Hamann นะ4ท่อนะครับ ออก4ท่อ คันนี้เหยียบ feel นุ่มเหมือนนั่งบนพรมอ่ะ แต่แอดมินยังไม่ได้ลองโหมดสปอร์ตเขานะ ได้ยินว่าโหมด Sport Plus เนี่ยเขาจะตัดระบบพวกเซ็นเซอร์ ตัวกันลื่นไหลไปด้วยนะครับ คันนี้ก็เดิมครับทุกจุดเลยนะครับ สติกเกอร์ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับมอก.นะฮะ นี่ รถสวยการันตีเดิมไม่มีชน นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้ โอเค ซ้ายขวานะครับ เครื่องยนต์ทำงานปกตินะคันนี้5 ดาว 5 ดาว โอเคแป้นเพจนะครับผม คันนี้ก็ประวัติ รถมือเดียวครับ รถมือเดียวมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ไมล์น้อย อ่ะเดี๋ยวเปิดราคากันเลยดีกว่าสำหรับ BM 730 Li ปี 2010 รหัส F02 นะครับ ที่อื่นขายกัน 800,000 900,000 1 ล้าน แต่ที่นี่ขอเปิดราคาที่ 699,000 บาทนะครับผม คือ มีทุกอารมณ์นะ ทั้งผู้บริหาร ทั้งแบดบอย คือมันได้ทุกอย่างอะ่ะ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ 8 ถึง 10 โลลิตรนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ เข้ามาชมรถได้ที่ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์ล็อก F8 F9 นะครับ ของทางเต็นท์ Prostar Auto Car 88 นะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0802093130 นะครับ ซื้อสดคุยได้นะ มีบริการส่งมอบให้ทั่วทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับผม ส่วนไฟแนนซ์ก็ติดต่อ น้องข้าวฟ่างได้เลยนะครับ 0802093130 นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันคันหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผม